สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโซเอิร์ธออนอัตคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเกาหลีใต้ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ พบกับเกาหลีใต้ชุด ยู ยี่สิบ ผลการแข่งขันเป็นทีมชาติเกาหลีใต้เอาชนะทีมชาติไทย สี่ ประตูต่อหนึ่ง โดยทีมชาติเกาหลีใต้ได้ประตูจากคิมเยือนวอนนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด จินซุนเซียวนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม ฮองซอกฮุนนาทีที่ หกสิบเอ็ด และลูกปิดท้ายคิมเมียงจุนนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ส่วนทีมชาติไทยได้ประตูตีไข่แตกจากเดแคนไลอันในนาทีที่ ห้าสิบหก จบเกมการแข่งขันเกาหลีใต้ถล่มเอาชนะทีมชาติไทย สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลอีกคู่ ทีมชาติอินโดนีเซียชุด ยู ยี่สิบ เอาชนะทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบ สอง ประตูต่อหนึ่ง สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชาติไทยจะลงสนามเป็นนัดที่สองพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย